สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแก้วนะคะครูแก้วก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆค่ะ แต่เด็กๆ ไม่ได้มาพบกับคุณครูแก้วเพียงคนเดียวนะคะ มีคุณครูนักศึกษามาด้วยกัน2ท่านค่ะ คุณครูนักศึกษามีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เด็กๆ ไปพบกับคุณครูนักศึกษาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูพลอยแล้วก็คุณครู
คุณครูต่ายค่ะ
วันนี้นะคะครูพลอยก็มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์สนุกๆมาให้เด็กๆทดลองเล่นที่บ้านด้วยค่ะ
อุ้ยกิจกรรมอะไรเหรอคะครูพลอย
ชื่อกิจกรรมว่าของเหลวแยกชั้นค่ะ
โหชื่อก็น่าสนุกแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ ครูต่ายคะแล้วอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างเหรอคะ
อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีขวดน้ำค่ะ น้ำมันพืชค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ ถ้าที่บ้านเด็กๆนะคะ ไม่มีสีผสมอาหารเด็กๆสามารถใช้น้ำเปล่าได้ค่ะ
เอ๊ะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันหรือยังนะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
ขั้นแรกเลยนำสีครูพลอยผสมสีผสมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเด็กๆไม่มีนะคะ ใช้น้ำเปล่าแทนก็ได้ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆเทลงไปในขวดนะคะ
นี่ค่ะ ต่อไปก็ใช้น้ำมันค่ะ
ใช้น้ำมันเทลงไปเป็นอย่างที่สอง ค่อยๆเทนะคะ
โหครูพลอย
แค่สองอย่างเอง
แยกชั้นแล้วอะค่ะ
เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันเริ่มแยกชั้นแล้ว อย่างที่สามนั่นเองคืออะไรคะครูต่าย
แอลกอฮอล์ค่ะ หุยตื่นเต้นจังเลยค่ะเด็กๆ
ว้าว
โห เด็กลองสังเกตสิคะ
ใจเด็กๆหลังจากที่เราเทส่วนผสมครบไปทั้ง3อย่างแล้วใช่ไหมคะครูพลอยก็มีกิจกรรมมาให้ทำสนุกๆต่อด้วย นี่เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันแยกเป็น3ชั้นแล้ว แต่ว่าเด็กๆลองนำขวดของตัวเองนะมาเขย่าดูสิคะ เห็นไหมเอ่ย นี่มันรวมกันหมดเลยทั้ง3อย่าง แต่ให้เด็กทิ้งไว้สักพักนึงนะ แล้วรอสังเกตขวดของเด็กดูนะคะ มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้น
ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสีผสมอาหารของเราอยู่ชั้นล่างสุดเลย แล้วน้ำมันพืชของเราอยู่ชั้นกลางค่ะ ส่วนแอลกอฮอล์อยู่ชั้นบนสุด เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไม ครูพลอยคะเพราะอะไรเหรอคะ
นี่เด็กๆสังเกตไหมคะ มันแยกออกเป็น3ชั้นใช่ไหมคะ ด้านล่างสุดเนี่ยเป็นสีแดง เป็นน้ำเปล่าที่ครูพลอยเนี่ยใส่สีผสมอาหารลงไป เพราะว่าน้ำเปล่าของเราเนี่ยมีมวลหนักที่สุดในนี้นั่นเองค่ะ มันก็เลยลงไปอยู่ด้านล่าง ส่วนชั้นที่2นะคะ ก็คือน้ำมัน มันนะคะ เบากว่าน้ำเปล่าอีก มันก็เลยลอยขึ้นมาอยู่บนน้ำเปล่านั่นเอง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ส่วน อะไรเบาที่สุดในนี้คะครูต่าย
ก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ
สารที่เบาที่สุดนะคะ หรือว่ามีมวลน้อยที่สุดเนี่ยก็จะลอยอยู่สูงขึ้นข้างบนเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เด็กๆลองสังเกตขวดน้ำของตนเองดูนะคะ ว่าเป็นแบบครูพลอยกับครูต่ายหรือเปล่า
ค่ะ เด็กๆสนุกไหมคะกิจกรรมวันนี้ที่ครูต่ายกับครูพลอยแนะนำมาให้
สนุกใช่ไหมคะ น่าตื่นเต้นด้วยกิจกรรมนี้ใช่ไหมคะครูต่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ และครูต่ายกับครูพลอยก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับกิจกรรม เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนึกก่อนนะคะ ว่ากิจกรรมของเราที่ทำไปเมื่อกี้ชื่อว่ากิจกรรมอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ของเหลวแยกชั้นใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลการทดลอง เด็กๆสนุกกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแก้วกับคุณครูนักศึกษามีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูแก้วกับคุณครูนักศึกษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ